สวัสดีค่ะ ส.วสุธรฟาร์มนะคะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม ดูการ ขนส่งนะคะ ขนส่งไก่ ตอนนี้ไก่ของเราก็อายุ 33 วันนะคะ เลี้ยงมา 33 วันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตาชั่งสำหรับชั่งไก่นะคะ อันนี้เรามาดูอุณหภูมิว่า ขณะที่เรา ก่อนจะจับไก่ตอนนี้อุณหภูมิในเล้าก็ประมาณ 25.2 คือระหว่างจับเนี่ยก็จะต้องไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะคะ อุณหภูมิก็ต้องพอดี อันนี้ ทางขนส่งก็จะเริ่ม ทยอยเอา ตัว ตะแกรง ใช้ตะกร้านะคะ เพื่อจะคัดเลือกไก่ ไก่ของเราก็ประมาณกิโลครึ่งนะคะ มากสุดก็กิโล 7ตอนนี้ก็เป็นที่ ว่ากำลังดีของความต้องการของตลาดก็ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไก่ใหญ่นี่ก็จะขายยากสักหน่อย ตอนนี้ไก่ของเราก็ 33 วันก็กิโลกว่าๆอันนี้ ขนส่งก็กำลังจะเริ่มทยอย เอาตะกร้าที่ใส่ไก่เนี่ยลง มาวางนะคะ แต่ว่าก่อนจะวางนี่ก็จะชั่งน้ำหนักก่อน นะคะ ชั่งน้ำหนัก ตะกร้าที่ว่างนี้เสร็จก็จะใส่ไก่ พอหลังจากใส่ไก่เสร็จก็จะ ชั่งน้ำหนักทีละ2ลูก2ลูกนะคะ หลังจากใส่ไก่ ไก่นี่ก็จะใส่ตะกร้า 10 ตัวนะคะ เพราะว่าช่วงกิโลกว่าๆนี่ใส่ 10 ตัว เวลาชั่งก็จะชั่งทีละ2ตะกร้านะคะ อันนี้กำลังขนส่ง ลงนะคะ นี้เป็นตาชั่งเพื่อที่จะชั่งว่า น้ำหนักของตะกร้าจำนวน กี่ใบ น้ำหนักเท่าไหร่ เราก็สามารถหักออกหลังจากชั่งไก่แล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มทยอยนะคะ ทยอยไก่ที่เรา กักไว้นี่ก็จะ งดอาหาร เมื่อเสมียนทางขนส่ง โทรมาบอกว่าคืนนี้จะจับไก่นะคะ ก็จะ เราก็เริ่มงดอาหารเพื่อให้กระเพาะว่าง
น้อยใหญ่ตัวเองเอาตุ้ง
กระเพาะจะต้องว่าง ในอาหารจะต้องไม่มี ในกระเพาะของไก่จะต้องไม่มีอาหาร ไม่งั้นทางบริษัทก็จะหัก นะคะ ก่อนจะจับก็ต้องแจ้งมาประมาณ ตอนเที่ยงแล้วก็คือ 12 ชั่วโมงค่ะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะจับไก่หลังเที่ยงคืนนะคะ
อะไรนะ
ทางเสมียนโทรบอกประมาณบ่ายโมงถึงเที่ยงถึงบ่ายโมง แล้วก็ทางขนส่งก็จะมาจับประมาณ ตีหนึ่งถึงตีสองนะคะ
หืม
ก็เพื่อจะ ให้ไก่เนี่ยไม่น็อกก็คือถ้าอากาศร้อนมากก็จะน็อกนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะจับประมาณนี้ไม่ตีหนึ่งก็ตีสองนะคะ ในช่วงนั้น ก็แล้วแต่ว่าจะจับ ขนส่งจะมาจับกี่พันตัวนะคะ ถ้า
วิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย
แล้วแต่ว่าตลาดต้องการ
อ๋อตัวเองมุ่นลอดเนาะใช่ไหม
เท่าไหร่ ก็ขนส่งก็จะมีออเดอร์มา
เออเราไม่ชำนาญ
ตามจำนวนนะคะ แล้วก็ขนส่งก็จะจัดการเรื่องล็อกเวลาว่าจะมาเวลาไหนแต่ละคันนะคะ คันกระบะนี้ก็จะจุได้ประมาณ 1,250 ตัวนะคะ ก็จะมาจับ 1,250 ตัว